สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุพชาติ
ใครที่กำลังตามหาพูลวิลล่าบ้านพักตากอากาศในพัทยาเพื่ออยู่อาศัยและเพื่อลงทุนนะคะ วันนี้แอนมี 5 Hot List Luxury Pool Villa พัทยามาฝากถึง 5 พิกัด 5 ทำเลทอง บ้าน 5 หลังในโครงการจัดสรรและบ้าน resale พร้อมอยู่ค่ะ ราคาเริ่มต้น 8 ล้านบาทจนถึง 40 กว่าล้านค่ะ Hot List Number 1 นะคะทุกคนเป็นบ้านในโครงการจัดสรรขนาดใหญ่ของเครือ Habitat Group ค่ะ นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะไซส์ใหญ่ที่